อ่ะสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผมก็สิมาตามแนวทางของพ่อเซียนกุดจิกกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็ถามกันเขามาหลายเลขดับก็ดับอยู่อยู่เด้วันวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะวันที่สิบหกนี่เลขสามตัวให้หางเดียวคู่เดียวนี่จำได้อยู่
เออไอ้บอกลูกซื้อให้มันเขียนไปสี่ศูนย์หก
อืม
สี่ศูนย์หก
โอ้สี่ศูนย์หกบัดเขียนให้คือเขียนให้หกกันศูนย์สี่สั่น
คิดว่ามันสิบักมันสิมาศูนย์สี่ทั้งรางบ่ว่าท่าน
อืม
ก็เลยเลยเฮ็ดหกศูนย์สี่
เอาอันอันเอาบัตรไปซื้อคือเขียนนั่นสี่อันอันคือเขียนสี่ศูนย์หกอันนี้ให้หกศูนย์สี่เด้
เออมันมันเลขตัวเดียวกันแหละแต่ว่ามันมันคิดคนละแบบนะนี่ไล่ไปให้ลูกไปเลขออกมาโอ๊ยไปซื้อยักบาทท่านหวย
โอ้
ตัวเดียวโคโลเลยไล่ไปให้ลูกว่าซื้อเลยซื้อหกประตูเด้อว่าท่านดอกบอกมัน
อันนี้ก็ให้คู่เดียวนี่เลขสามตัวนี่
นี่ก็เนี่ยนี่เล่าคือกันนี่ยายนี่อันบ่มีศูนย์หกนั่นละอันนี่สี่ศูนย์หกนี่เขียนให้เราสี่เจ็ดสี่สี่หกสี่เจ็ดสี่เก้าสี่ศูนย์หก
โอ้ไล่ให้เขาเจ้าไล่ผู้ใด
ยายยุค
อยู่อยู่น้องเอ่อแม่น้องบัวบ่
น้องบัว อืม
เอาแม่น้องบัวคือมีเบอร์ป่ะ
เราเราหูเรื่องไหนบ่แล้วทักเขามาในไล่
อืม
ก็เลยเป็นหมู่กับเรา
ผมจักอยู่แม่น้องบัวน่ะ
อืมว่าได้อหยังน้ำเจ้านี่ล่ะเราทักเขามาตั้งแต่โดนๆจะบวชอยู่
อืม นี่เด้เห็นบ่นี่
อืม
เลขวิ่งเข่าอยู่หันแต่ว่าหันเขียนเด่นตะบนแต่ว่าที่จริงแล้วก็เว้าอยู่ที่ว่าบนล่างแม่นบ่
เออมัน
เป็นบนล่างเพราะว่าบ่แยก
เดี๋ยวนี้มัน เดี๋ยวนี้มันเป็นบนเป็นล่างนี่ว่ามันยาก
อืม นี่น่ะเด่นสี่กับหกก็เด่นหกอยู่นี่เลขวิ่งเข่าอยู่นี่เห็นบ่อันคือว่าส่งให้ลูกคือว่าสี่ศูนย์หกอันนี้คือยังอันให้หกศูนย์สี่ซั่นเดียวนี่
จังว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันแต่ว่ามันบาทนี้ว่าเกิดเบิ่งครับมันเป็นหกศูนย์สี่ศูนย์หกบาทนี้ว่าคันมันออกสามตัวมันจะเป็นสี่ศูนย์หก
เลขตัวเดียว อืม โอ้โทรไปอันไล่ไปบอกลูกว่าอันเล่นหกประตูติ
เออนี่นี่ตัวเดียวโคโลเลยครับใช่มัน
อืม มันในเลขดับก็ดับอยู่เด้นี่
เออมันผิดงวดเดียว
เอออันผิดงวดบ่แม่นบ่แม่นผิดเด้แค่มันมานำกันแหม
อืมมันมันมานำกันมัน
มันมานำกันเด้อันที่ว่าห้าสองน่ะสองกับห้าน่ะ
แม่น
มันบ่ได้ผิดเด้มันผิดมันถือหลักอยู่เด้มันดับอยู่อยู่เด้ละดับหลักแหม
อืม
เห็นบ่นี่
มันออกตัวมันเลย
อันสิบบนหลัก
บาทนี้
ดับสามมันไปอยู่หลักร้อยพุ่น
บาทนี้ เออ
หน่วยดับแปดเห็นบ่หน่วยดับแปดบนมันก็อยู่อยู่ที่เขียวอยู่ซ้ำไหนอีก อันนี้คือหลักฐานของเก่าส่วนเลขสามตัวให้หางเดียว หกศูนย์สี่ มาตามกันงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เฮาบัดนี้ เอฟ ซี ถามอยู่ที่เลขดับดับอยู่อยู่ เอฟ ซี ถามอยู่ว่าปั่นได้ไปถามเซียนไปหาเซียนกุจิกว่าซั่น
ได้เก่ามันเลย
อ่ะบ่ต้องเบิ่งก็ได้พ่อเอานี่ล่ะเอาของใหม่นี่ ของเก่าก็ให้เบิ่งแล้วล่ะ
โอ้ย นะ ร้อยมันร้อยออก
มันลอยออกจั่งใดมันมี
มันร้อยออกสูตรอันสองเจ็ดคือเก่า
มันมีมาให้เก่าอันบ่
นี่มันบอก เก้าสองเนี่ย
อืม
ตัวมันมักเก้า
อันมันมักสูตรนี่
มักนี้เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกมันบอก
อืมแม่น
มันบอกเป็นไว้
เออนั่น เขียนไว้สี่ศูนย์หก
อืม
ถ้าว่าเขียนให้ เอฟ ซี เป็นหกศูนย์สี่
เออมันมันเลขตัวเดียวแล้วมันมักมันมัก มึงวันนี้เลย เด่น เด่นก่อนเนาะ
เอาเลขเด่นก่อน อันอันเขียนบ่ร้อยนำแน่เดี๋ยว เอฟ ซี เขียนบางคนเพิ่นบ่นั่น
เราลืมเขียนวันที่
บ่หยังเขียนก่อนวันที่เขียนไว้ล่างสุดก็ได้เขียนเลขวิ่งรถก็ได้ แปดกับเก้า
มันมันมาทั้งสองตัวเลยดิ ถ้าสิมาแปดถ้าสิมาเก้า
อืม อันเขียนบ่รอใช่ไหมเนี่ย
<coughs> บาทนี่ เบิ่งได้สิจับสูตรนี่สิจับตัวเดียวเลยกูรู้เลย
โอ้มันมินโพดคันว่าตัวเดียวนะ
มันเคยมาเนี่ยมันหันมันก็เก้าสองงวดนั่นก็สองเจ็ดนั่นน่ะ
อืม
หันมันเข่ามันก็นี่ เห็นบ่ งวดงวดมันออก สองสองเจ็ด งวดมันออกสองสองเจ็ด
อันนี้เขียวเขียวเนี่ย เอาสูตรที่มันเข้าเก้าสองกันมาให้นี่
บ่สิก็สูตรเก่าล่ะสูตรที่เคยนี่ล่ะ สูตรที่เคยเฮ็ดทุกเที่ยน่ะ มันเปลี่ยน ประมาณนี้ก็ สี่กับหกมันสิมี แปดกับเก้ามันสิมี เออเขียนตัวมาให้รู้เนาะ
เขียนตัวแล้วเหรอ
หนึ่งหนึ่งก็คอคอบ่
มันอันวันที่ไปเขียนใส่สุดก็ได้ เขียนใส่ล่างสุดก็ได้
ว่า มันแปดกับเก้ามันจะมีเก้า เก้าสี่นี่สี่เก้ามันกลับพร้อมเลย ตัวเด่นเลย
ให้ว่าบนล่างไปกลับรถ
อืม บ้านนี่ สี่เก้า สองเก้า
เอาสองเก่าก็มีมากว่ะ
อืมมันมันได้ยังสิเด้
ตามสูตร
อืม สามเก้า สามแปด <coughs> บาทนี่บาทนี่ ตัว ตัวนี้มัน ตัวนี้มันกลับพร้อมเลยมันก็กลับนั่นแหละมันบ่แน่นอนอยู่นี่เลข
ให้เอฟซี มันกลับออกมานั่นนะ
อืม เดี๋ยว เย็นไหน คันมาตัวตรงมันจะเป็น นี่ มันเป็นที่ได้เด่นสามตัวเลยคันมาตัวตรง
มันจะเป็นอันนี้คันมาตรงๆอันนี้เป็นสามเก้า
สามเก้าคันมาตัวรถเป็นสองเก้า
อืม
คันเป็นตัวเพิ่มก็เป็นสี่เก้าบาทนี่ มันเด่นมันเด่นแห้ง
อืม
บาทนี้ตัวตัวสามแปดชุดนี้
สามแปด
อืม นี่เท่านี้ได้เลขงวดนี่
ไปสี่คู่
อืม
นี่ละ เอฟ ซี มัก
บาทนี้
เรียกหน่อยๆคู่นี่ละมันลดต้นทุน
เดี๋ยวล่างแล้วเนาะ
อันนี้ อันนี้ฮะ อันนี้ให้บนให้ล่างตัวนี้
มีกับมันจนมากก็เป็นบนนี่
เป็นบน
อืม
อันเน้นบนเนาะ
บาทนี้ตัวตัว กันไว้จังหน่อยเนี่ยกันตัวกันเนาะเขียนว่ากันเท่านั้นแหละ ตัวกัน
อืมอันให้บนล่าง บนล่างไปกลับรถ
อืม
โอ้เน้นสองคู่
เก้า เก้าห้า
สามเก้าสองเก้า
เก้าห้า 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 ถ้ามันลดทั้งหนามันเป็นศูนย์
คันรถทั้งหน้าเป็นศูนย์
มันมีเก้าห้าศูนย์ห้าแปดห้า
อืม
ถ้ามันลดแปดเก้าเป็นแปดมันเป็นศูนย์
โอ้คันเก่ารถคันเก่ารถลงมานี่เป็นศูนย์
อืม มันเดี๋ยวนี้มันบ่ใครออกตรงแหมก็มันเฮาก็เลยระวังยาก
อืม
อืมบานนี้ <coughs> ระวังดีด้วยตัวนี้ด้วย
ตัวกันให้ตัวเดียวมันบอกเก้าหาตัวเดียวบ่
อืม ตัวนี้นี่
โอ้ให้ โอ้คือโอ้คือขี่มาคักแต่สองเก่า
ระวังมันสิมัน ตัวนี้ ระวังมันมันสิเปลี่ยนจังซี่เด้อ ระวังมันสิเปลี่ยนสองหกเด้อ
โอ้มันสิกลับหัว
อืมมัน
เออแมน
อืม มีเท่านี้แหละเลข
แมน
โอ้เลขดับบัดนี้ เลขดับ ดับ ดับ สิบ บน ดับสิบบน เจ็ด
ดับสิบบนเจ็ด
อืม ดับหน่วย
ดับหน่วยบน อันนี้ตะบนมันบ่นี่
เออบนบ่เกี่ยวกับล่าง
บ่เกี่ยวกับบ่บ่เกี่ยวกับล่าง
อืม โอ้มีเท่านี้แหละ
โอ้ศูนย์
<coughs>
โอ้ดับหลักหน่วยหลักสิบ
ซื้อก็ยาวศูนย์ลงท้ายจังซี่นะ
อันใส่วันที่ข้างล่างนะ เขียนทับเอาก็ได้ หนึ่ง
หนึ่ง
เจ็ด
เจ็ด แปดอ๋อ
บ่คนที่บ่รู้ใส่โลโก้นำมานี่ใส่ทั้งกลาง บ่ยามสรุปก็สิได้รู้นะว่าของไผของไผก็ซั่นบ่รู้เด้
อืม
เพราะว่าสรุปโค้งสุดท้ายงวด
โอ้ยงวดฮะแต่ว่าบ่ได้ซื้อเลขจักบาทมันซื้อซื้อบ่ถือเพราะว่ามัน เพราะว่าซื้อก็สิซื้อสามตัวโลดนะ
โอ้ย
สี่ศูนย์หกหกศูนย์สี่ไปจังซั่นน่ะ
ไปหา มัน ได้มันกินยากสามตัว สามตัวมันกินยาก เอาพี่ พี่น้องแคปหน้าจอเด้ออันนี้คือเลขวิ่งนี่เลขวิ่งบนล่างนี่แปดกับเก้า จับคู่กับ สี่เก้าสามเก้าสองเก้าแล้วก็ สามแปด แล้วก็ระวังเก้าที่เป็นหกคือสองหกเด้อพี่น้องเด้อตัวกันคือห้าเก้า ตัวเพิ่นมักคือยังสามเก้ากับสองเก้าเนาะตัวมัก
เออตัวนี้เลยแห้งๆเลย
มันสิบ่มาตัวนี้บ่ สามแปดบ่
มันก็เป็นไปได้มันเป็นไปได้อะไรเงี้ยว่า
สามแปดเด้อ
เออ เป็นไปได้เบิดเลขอยู่ในนี่นี่เป็นไปได้เบิด
อาจารย์ อาอาจารย์แต้มฟันตัวเดียวเด้สามแปด
<coughs>
เลขล่าง
เป็นไปได้เบิด
อ่า
อืม
ตัวกันคือหาเก่าเนาะ
อืม
อันนี้ดับบน ดับหลักสิบบนคือเจ็ดเนาะ
อืม
พวกมันนึงก็อยู่เดียวของเก่าเทียบเบิ่งก็ได้ตัวเลขดับ นี่
อยู่
ของเก่าเทียบเบิ่งมันดับอยู่แหม
อืม
มันสิได้ลดต้นทุนเด้อ
อืม
แม่นว่าซั่น ดับดับหน่วยบนคือศูนย์
แต่ว่า แต่ว่าปีหนึ่งมันผิดบ่เกินสามงวดเลขเลขดับ
อืม เลขดับ
อืม แล้วมันสิผิดงวดใดคือมันผิดมาแล้ว
เออมันผิดแล้วงวดหนึ่ง
อืมผิดงวดเดียวมันก็เข้าโป๊ะเลย
เป็นหยังยังว่าผิดมันมานำกัน
มันมานำกัน
มานำกัน นี่ของเก่าที่เอาให้เบิ่งว่าเลขดับเป็นบ่นี่ พี่น้องเขาอ่านมึงเอาอ่านเที่ยหนึงนั่นล่ะรอบแรกนั่นล่ะ
นี่รถ ใช่รถที่ตัวนี้
สี่คู่นี่เนาะ
<laughs>
เลขบ่หลายเด้
เบิ่งมันเลขมันได้เงินเข้า
อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอ
นั่นอยู่เดียวนี้
ถ้ามักถ้าชอบก็คือหาลอตเตอรี่กันนะบ่มักเข้ากับพานเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง อ่ะชอบก็จัดครับก็ผ่าน
มื้อนี้เดี๋ยวออกตัวเก่าก็ได้เด้
แมนอยู่อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ครับ
โชคหมานกันเนาะเอาฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไปเด้อพี่น้องเลย เอาสวัสดีครับผม